ท่วมหมดแล้วพี่น้อง ทางเข้าบ้าน เหลือทางนี้ทางเดียวพี่น้อง เส้นทางสุดท้ายแล้ว เส้นทางอ้อมผ่าน ทางอื่นเขาบ่ได้พี่น้อง รถนอกรถน้อยจบข่าวเลย ปิดตาย แต่มอไซค์ยังไปบ่ได้พี่น้องรถเก๋งจะเหลืออะไร นะครับ รถผมก็ไปบ่ได้แล้วเนี่ย รถกระบะก็ ก็ถึงขอบประตูแล้ว นะครับ แต่มื้อนี้ว่ารถเพิ่มเข้ามาอีก เรียบร้อยครับผม หน้าผมก็คือสีเรียบร้อยเหมือนกันครับ ปลาเปิดที่เลี้ยงไว้ จบข่าวพี่น้อง โอ้ยปีนี้คือมาคักมาแหน่แท้ ใส่คือยังว่าสีแรง น้ำสีน้อย ขีดตัวกันดอกนี่ หลายก็สุดปี ตั้งแต่ผมย้ายกลับมาอยู่บ้านแปดเก้าปีนี่พี่น้อง นี่ปีนี้หนักสุดแล้ว ไม่ต้องเว้าถึงเลย ทางนี้จะกระจักสิไปได้ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อ เมืองก่อน เห็นเขาเจ้าพักกันเรียนอยู่ดอกว่า ไปจังได เละหมดแล้วพุ่นน่ะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ บ่รู้ว่ามื้อแลงสิมาได้บ่ได้เด้อครับ เพราะน้ำมันไหลมาหมดแล้ว ท่วมมาหมดแล้ว นะครับ บ่รู้ว่าเส้นนี้ก็สิมาได้บ่เป็นหยังมื้อแลงนี่ คันน้ำหนุนมาอีกเด้อ ตอนนี้น้ำกำลังไหลหาด ถนน คอนกรีต นะครับข้ามฝั่งมาทางพี่พี่น้อง โอ้ย ตายตาย มื้อแลงจักสิเข้าได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อย่านเอาเรืออยู่บาดนี่ สิบ่ได้จอดรถถิ่มไว้อยู่ทางไงพุ่นบ่ ทางอ้อมผ่านพี่น้องทางอ้อมผ่าน เส้นทางที่สาม นะครับทางที่เข้าบ้านผมมีอยู่ที่เนี่ยพี่น้อง สามเส้นทาง สองเส้นทางหนึ่งสองเส้นทางหลัก เรียบร้อยพี่น้องตัดขาดเรียบร้อยแล้ว น้ำท่วมถึงหัวเข่าแล้วนะครับ ทางนี้ยังมาได้เรื่อยๆครับพี่น้องแต่ยังมีน้ำไหลอยู่ แต่ก็ยังไม่ทันได้ไหลเท่าไหร่ นะครับ ยังขี่ได้อยู่ นี่รถผมเป็นรถ เอส ยู วี นะครับผมไม่เป็นรถกระบะ ไม่เป็นรถเก๋ง สีสูงกว่ารถเก๋งหน่อยนึง แต่กระเตี้ยก็รถกระบะนะครับเพราะฉะนั้นผมไปฮะผมไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ ไปก็คือ ท่วมหอดพื้นหมดแล้วพี่น้อง พื้นบันไดนาน มาทางนี้ก็เอาแล้วนี่พี่น้องเห็นปะ ท่วมแล้วพุ่นนะ เอาขาดว่าขาดพี่น้อง เบิ้ง อันนี้ทางลูกลังครับผมโดนน้ำเสาะ มือแรงสีเหลือบ่นี่ เป็นตลอดบ่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเงาเลยพี่น้อง โอ้ตาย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  โอ้ ไปได้บ่เนาะบาทนี่เนาะ โอ้ตายพี่น้อง ผมเฮงนักนะบาทนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันเป็นทางลูกลังพี่น้อง น้ำมันเสาะแล้วมันไปหมดครับ จะบังได้หลุมจะบังได้บ่หลุมนะบาทเนี่ย ว่ากันไป เอาเอาเอาโห โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย